ครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนซ่อมสว่านโรตารี่นะครับอาการที่เจาะกระแทกไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูถอดกันเลยนะครับการถอดก็ถอดน็อต4ตัวนี้ครับนี่ครับน็อตที่4ตัวนี้เป็นรุ่น2-26นะครับนี่ครับผมเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวมาดูครับว่าทำไมถึงสาเหตุเกิดจากอะไรถึงเจาะกระแทกไม่ได้นะครับทุกคน แต่ก่อนนี้เราต้องถอดสวิตช์ก่อนนะครับสวิตช์ถอดนะครับ สวิตช์นี่ เราต้องดันนะครับดันนี่ครับนี่ครับกดนี่ครับกดที่ผมกดนะครับกดนี่ครับเข้าไปแล้วก็ ถ้าใช้มือบิดมันก็จะเจ็บนิ้วหน่อยนะครับแต่ว่าผมขอใช้ครีมบิดแล้วกันนะครับ นี่ครับนี่ครับบิดมาตรงนี้ครับแล้วก็ดึงครับออกแล้วง่ายๆครับผม ถ้าใช้ครีมก็จะออกง่ายครับแต่ใช้มือก็จะยากนิดนึง ครับพอเสร็จแล้ว นะครับพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน เราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆกระแทกดึงออกมาครับผม สำรวจจากด้านใน ครับมาต่อครับสาเหตุนะครับมาดูสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เริ่มแรกเราต้องดูก่อนครับว่าเกลียวเนี่ยครับว่าเกลียวพวกนี้มันสึกไหมครับเฟืองชุดเฟืองพวกนี้สึกไหม แล้วขาล็อกตัวนี้ เห็นไหมครับขาล็อกนี้มีตัวกดไหมครับขาล็อก มันหักไหมครับไม่หักนะครับก็คือปกตินะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคน เนี่ยครับตัว กดชุดเฟืองกระแทกนะครับเห็นไหมขาตัวนี้ครับ ขาตัวนี้ครับเห็นไหมครับทุกคน
มีมาเลยแม่จะล้าง
ทุกคนดูดีๆนะครับบางทีมันไม่ได้กดลูกปืนอยู่นะครับทุกคนมันหลุดออกจากลูกปืนนะครับทุกคนต้องใส่ใหม่นะครับให้มันกดลูกปืนทั้งสองข้างนะครับ กดลูกปืนให้แน่นนะครับถ้ามันกดลูกปืนแค่ฝั่งเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เรา ไม่ว่าจะกระแทกหรือว่าแยกก็จะ ทำไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องดูนะครับเราต้องใส่ใหม่นะครับอันนี้คือเทคนิคนะครับจนและที่สำคัญผมคิดว่าผมเจอนะครับน่าจะเป็นลูกยางโอลิงนะครับทุกคนที่สึกนะครับเห็นไหมเอ่ย ลูกยางโอลิงตัวนี้นะครับที่สึกนะครับ เนี่ยครับ ยางโอลิงเนี่ยครับน่าจะสึกนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ จะไปซื้อลูกยางโอลิงมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวสั่งอะไรนี่ครับมาแล้วครับอะไรโอลิง ราคาจริงก็30 35นะครับผมแต่ว่า เสียค่าจัดส่งไปครับ นี่ครับ เขาจะเขียนอยู่นะครับรุ่นนะครับนี่2-24 26 22ครับ20นะครับใส่ด้วยกันได้หมดครับลูกยางโอลิงนะครับ ลูกยางโอลิงตัวนี้เป็นลูกยางโอลิงสูบลูกสูบกระแทกนะครับผมมันจึงทำให้ เดี๋ยวผมล้างเช็ดกันครับ จึงทำให้เราเจาะกระแทกไม่ได้นะครับลูกยางโอลิงมันสึกนะครับทำให้มีแรงดันในการกระแทกนะครับทุกคน นี่เราใส่เข้าไปแล้วครับ นี่ครับเป็นไงครับนี่ จากเมื่อกี้แตกต่างกันเยอะเลย อันนี้ของเก่าครับ เห็นไหมครับ ลองใส่ดูครับมีแรงหนืดไหมครับนี่ครับแรงหนืดมีครับอย่างมหาศาลเดี๋ยวเราใช้น้ำมันเครื่องนะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นตัวหล่อลื่นนะครับ นะครับใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ครับนี่มันจะมากดแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับทุกคน แน่นลึกเลยครับ แล้วน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปครับผม น้ำมันเครื่องนี่น้ำมันเครื่องรถมอไซค์นี่นะครับทุกคนใส่เข้าไปนะครับ เพราะใช้จาระบีไม่ได้นะครับความหนืดมันไม่ได้ครับผม ถ้าใส่น้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็ ใส่นะครับผม ใส่แล้วโอ้ ซ่อมสว่านนะครับมันก็จะเลอะอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะครับนี่ครับแรงดูแรงหนืดครับเป็นไงครับ ก่อนซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีครับโอลิง หมดสภาพนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาใส่ครับทุกคน ดูสิครับว่ามันจะกระแทกไหมครับมันจะเจาะกระแทกอะไรไหมจะเจาะกระแทกเจาะยัดอะไรได้ไหมครับอันนี้โอลิงเก่าครับ ครับแล้วทีนี้เราก็มาใส่ครับ ตัวนี้ตอนถอดเราอย่าเพิ่งดึงให้ตัวนี้ออกมาแล้ว แกนเขาเรียกอะไรทุ่นมอเตอร์มันจะหลุดออกมาด้วยครับจะต้องถอดตูดออกมาใส่ใหม่นะครับ ดูนี่ครับขาตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับขาตัวนี้นะครับมันต้องอยู่กึ่งกลางรูนี่นะครับผม นะครับค่อยๆใส่เข้าไปครับ กรอบครับ หลังจากเราสวมเข้าไปนะครับเห็นไหมครับต้องให้ เดือยอยู่ตรงกลางครับระหว่างร่องนะครับแล้วก็อัดน็อต4ตัวนะครับนี่ครับข้างบนข้างล่างนี่ครับ4มุมครับ อัดทะแยงมุมครับอัดทะแยงมุมด้านนี้นะครับแล้วก็มาด้านนี้นะครับผมในการอัดคล้ายๆกับพัดลมครับอัดทะแยงมุมนะครับ เพื่ออัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทุกคนมาลองมาใส่สวิตช์กันครับ ใส่สวิตช์ก็เหมือนเดิมครับทุกคน สวิตช์มันอยู่ยังไงครับตอนที่เข้าตอนที่ออกครับมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับนี่ดูครับมันอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมดูมุมครับดูทิศทางกันครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็บีบตัวนี้ให้แน่นๆครับทุกคนเห็นไหม บีบครับ บีบครับแล้วก็ค่อยๆดันนะครับ แล้วก็ถ้าใช้มือจะเจ็บมือครับผมก็ใช้ครีมดันย้อนกลับไปอย่างเก่าครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับเนี่ยครับสวิตช์เข้าแล้วเห็นไหมครับทุกคน ถอยง่ายๆครับผม ไหมครับ อันนี้คือ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ เดี๋ยวจากนั้นมาทดลองกันครับว่าใช้งานได้ไหม นี่ครับ ยังไงครับใส่ดอกแล้วครับผม ใส่ดอกแล้วก็เสียบปลั๊กครับ ครับมาลองกันเลย อันนี้คือปกตินะครับหมุนปกตินะครับนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเจาะแบบแยกนะครับทุกคน แยกนี่คือแยกนะครับ ฟังเสียงครับ ถ้าแยกมันจะมีเสียง เห็นไหมครับอันนี้คือเจาะแยกนะครับผม ลองดูกระแทกครับกระแทกนี่ดอกจะไม่หมุนนะครับ ครับยังไงครับหัวมันจะนะครับ ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับทุกคน ของเราปกติ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู ในการเจาะกระแทก เป็นไงครับทุกคน โอเคนะครับไปรู้หน่อยนึงยังไม่เอาครับแค่สาธิตเฉยๆไม่ได้เอาจริง ยังไง ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวพัดลมเกี่ยวกับสว่านBOSCHนะครับสว่านโรตารี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น2-24 2-26ไม่กระแทกครับลองเปลี่ยนลูกยาง O-ring ดูนะครับลองเช็คชุดทวนกระแทกลองเช็คขาล็อกสปริงนะครับมันอาจจะหักนะมันก็เลยทำให้เจาะกระแทกไม่ได้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ